สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ นี่เราอยู่กับ เกม Archero นะครับ เหมือนเขาเอามาเหมือนเป็นภาคสองมากกว่านะครับ นี่ผมก็ได้ลองเล่นสัก สักหน่อยแล้วนะฮะ เหมือนเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตาไปเปลี่ยนหน้าฉาก เปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยน skill อะไรไปทำให้ดูแบบ อืม น่าสนใจ แต่หลักๆแล้วระบบการเล่นยังคงเดิมครับ เป็นการวิ่ง วิ่งตะลุยดันนะฮะ ไปเรื่อยๆ จนเก็บบอส มีการหา item ซื้อตัวละครนะครับ เป็นปกตินี่นี่ดูดู skill นะครับ จะมีเลเวลบอกนะฮะ ถ้าใครชอบเกมแนวแนวเนี้ยมันสนุกมากเลยนะครับ นี่พอมาถึงถึงด่านด่านหนึ่งก็จะมี มีตัวช่วยให้เรานะครับ เล่นง่ายขึ้นแล้วก็สนุกขึ้น ฝึกสายตาด้วยนะครับ เกมแนวนี้ผมชอบมาก พอดีเหมือนไปเจอเหมือนเขาเพิ่งมามามาใหม่นะครับ เลยลองโหลดมาเล่นดู เออ แต่ก่อนผมเคยมีอัดอยู่นะครับ Archero ไออันแรกนะครับ โลโก้เขียวๆ ก็ชื่อเกมเขาชื่อว่า Combat Quest นะครับ Archero Action นะครับ ชื่อเกมเขา ก็เปลี่ยนโลโก้นิดหน่อย บอกเลยว่าหลังๆไม่หมูแน่ฮะ เกมแนวนี้ โคตรท้าทายนะฮะ มาพร้อมลุยกับบอสนะฮะ ไป แหม อุ้ยโดนสองดอกแล้วเนี่ย เออเหมือนมันจะไวไวกว่าเดิมหน่อยนะครับ จากความรู้สึกผมนะ gameplay เร็วขึ้นน่ะ แล้วภาพก็ดูสวยขึ้นภาพดูสวยขึ้นมากเลยนะครับ บอสเพิ่งด่านที่สองด่านที่สามแล้วเก่งเก่งวะ อืมจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยบอสเก่งครับบอสเก่ง รู้สึกได้เลย แทบไม่ปล่อยให้เรายืนยิงฟรีเลยเนี่ย มาเลือดเขากับเลือดเราใครจะหมดก่อนกัน อืมเกือบไปฮะ ไม่ง่ายครับไม่ง่ายนะผมบอกก่อน อันนี้ก็เป็นของที่เรา สะสมมาในแต่ละด่านนะครับมันจะมีบอกเลเวลด้วยนี่ มีเก็บอะไรมาบ้างทำอะไร อะไรบ้างนะครับ อืมโดนอีกแล้วโอ้โห อันนี้ยากขึ้นนะครับยากขึ้น ยากขึ้นมอนสวยมอนสวย อืม ผมจะเป็นโรคจิตนะไม่ค่อยเก็บเลือดอะผมอะ โอ้ โอเคนะครับก็ เอาเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอ่าแนวแนวเล่นเกมจะเป็นแนวนี้แหละฮะเดี๋ยวพาไปดูหน้าต่าง หน้าหน้าจอเกมหลักกันดีกว่าครับ อ่านี่ครับในส่วนของหน้าต่างของเกม เป็นการแตะรับรางวัลที่เราเล่นผ่านมาแล้วนะครับ ชึบ เฮ้ยได้สีทองเลยฮะ อ๋อกุญแจโอ้หลงดีใจ แอบงงนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้ามันให้เราใช้เพชรเลย อ๋อ ก็ยังยังเปิดได้ไม่หมดนะครับยังเหลืออีกสองเมนูนี้เพราะว่าเพิ่งเล่นเอง นี่ดูตัวละครกันหน่อย นี่หัวหน้าเผ่านะ อันธพาล มี skill ติดตัวมาเหมือนกันนะ โอ้ยโคตรเท่ตัวนี้ ชิโนบินะ นินจาจิ้งจอกสาวนักล่าหญิง แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นแจ็ค คำสาปปิดชีพจากหัวฟักทอง อ่าสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวพ่อบ้านเล่นเกมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมนะครับผม โหลดเล่นกันได้ ลองดูนะครับ น่าจะสนุกหลายๆคนน่าจะชอบนะครับเกมแนวๆนี้ นี่ก็เป็นเซตเติมเงินนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ